เมียบ่สบายวะโอ้เมียพิการนั่นเองนี่เพิ่นเป็นพิการยังฮะพิการเป็นในด้ลูกกกนะอืมด้ลูกกกเลยพิการลูกสี่คนห้าคนเสียรผู้นึงยังสี่เออเสียรผู้นึงยังสี่เสียรผู้นึงเลยยังสี่นาะเนี่ยให้เขาผู้เฒ่าเลี้ยงชอยผู้นึงยังอยู่นอกแล้ยังช้ำ สามปีแล้วบอก่นเป็นนี่ฮะโอ้ยอย้อน10ปีกว่าปีเลย10ปลายปีแล้วเนาะโอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชมเลยบ้านนี้นี่บ้านนาเธิดเนาะซึ่งว่าทำเลบ้านพันนี้งามอีเลยท่านผู้ชมเฮาสังเกตเบ้างอ่ะต้นมะพร้าวเนาะต้นมะพร้าวนี่มีหลายแสดงว่าบ้านนี้นี่ เก่าแก่แล้วก็ตังมาดนแล้วเนาะขางหลังบ้านนี่จะเป็นผาเนาะผาอ้อมทังหน้าทังหลังอ้อมมาเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวบ้าเตข้าจะเอาให้เบิ่งวิวนี่สุดยอดเลยเนาะเดี๋ยวเฮาจะย่างไปเบิ่งครัวเฮือนหลังนี้ก่อนเพิ่นกําลังเฮ็ดหยังเนาะตอนแรกๆนี่เนาะท่านผู้ชมเนาะา้าดีโดยๆๆ้าอยู่จัคนเด้นี่ ลูกสี่คนอ๋อรวมเห็นอย่างกินอ่ะนี่โอ้ยนี่ได้หมูน้อยของเขามากินนีดีไปยาเห้่วขเขามมกิอกี้นเอดีมอป้าวะมูป้านี่นะลูกมันนะเพราะมันคอยทำมันชีโรฮาโลนี่นะเออลูกหมูเออลูกหมูป่าลูกหมูป่าอืม ปุ๋ยมันมาเข้าสวนเข้าอย่างเนาะโอ้เข้าสวนมันเรียกวเห็ดนะชวนมันทางน้ำไอ้น้องเขาให้นั้นเออเบ้างนี่เนาะซอยเลยซอยเลยโอ้นี่อาหารแรงท่านผู้ชมก็แท้จริงหมูป่าเนี่ยมันก้บบโมเมนต์ซัดอ่าสงวนเนาะเป็นซัดคุ้มครองเชื่อว่าเฮาก็สามารถกินได้อ่าล่าบโมเมนว่าล่าเพื่อขาย แต่ว่าล่าเพื่อกินเนาะเพกกื่อนกับไรห่วงห้าม,มาจนาว่าบ่ให้บ่ให้กินกินได้แต่บ่ให้ขายเนาะทำผสมเนาะม,มันเข้ามาแบบส่วน,นหัวส่วนมันต้นส่วนอย่างไรฮะเขาก็สามารถออามากิน,นเป็นอาหาราไ,าได้ไปไล่ไปขายไปจำบ่ดอกมันไปโอ้เมียบ่สบายวะโอ้เมียพิการนั่นเองเพื่อนเป็นพิการเนี่ยฮะพิการแบบเป็นได้จะได้ลูกก๊กเนาะ อืได้ลูกก๊กเลยเหตุการณ์เล็กน้อยเลยเปดตัวอยู่ห้องมอเด้เกี่ยวกาลูกเพชรมือชุดนั่นเดลยปีชงชงพันชิโก้ลูกเพชรอืมแล้วแล้วเป็นอะไรเลยวะเนี่ยตามตามประเทศเอ้กูนั่นนั่นเลยละบระเด็นห้องหมองมอเขาเห็นยินเพิ่นเงานั่นเลยว่าเป็นตัวนี่นั่นเพิ่นเงาอ่ะมันเป็นน้ำเลือดนันยังแตะ เดือดดึงบันเราเป็นอะไรแหละดินดินงออยู่ในนั้นเลยเหรอเออลุกได้อยู่ลุกได้อยู่เนาะลุกได้กี่เขากะเช่นในช่วงมือถือบ่อลอยแหลบเสียเลือดเสียอย่างไรบ่อเลือวันนี้ได้นีเราเขาก็อ่านบอกกับแว่าว่าเพจมอว่ามไม่ได้เลือดยาเราอะทำรายอยู่เราเป็นคนเด็กอยู่อ่ะงั้นเยงัเดี๋ยวเบิ้องอายเพื่อนแต่งกินกันเนาะ เดือดเลยบอกลูกสามคนไหยลูกสี่คนห้าคนเสียร์คนึ่งอย่งฉี่เอ่อเสียร์คนึ่งยังฉี่เสียร์คนึ่งเลยอย่างฉีนะให้เขาผู้เฒ่าเลี้ยงช้อยคนหนึ่งแล้วยังอยู่นอกแล้วยังสามอืมอืมอย่างนั้นแบบมันยุ่งยากแบบนี้แหละนะเพื่อให้เขาผู้เฒ่าไม่เฒ่าเรียกช้อยคนหนึ่งเลยอย่างนั้น าวิธีชีว uh ิตเนี know, so like so oh. ่ยอ oh, cool. the mm ืมมาด้เพื่อนบอกหายนมนเลยอ๋ขออนุญาตเนาะทนบูชมเพื่อนครอบครัวเพื่อนกะบัต่เด็กคำกะ มีเงินเล็กหน่อยเนาะให้พ่อได้ซื้อเอกต๋าเป็นนัวเพิ่นม,มาเบิ่งอายหนึ่สามปีแล้วบอกเพิ่นเป็นนี่ฮะสิบป,าป,ปลายปีแล้วนะเนาะแต่ว่าเพิ่นยังหูเบเิ้ดมันบ่โอะยังหูอยู่หอบปากน,นี่นั่นแหละอืยังกินคนยังได้อยู่ เตาอีตนนะครบผูมตาอีตนเพิ่นเพิ่นเกิดลูกแล้วแล้วเราเป็นแต่มันเริ่มที่มิเด้นุกอมตั้งแต่เกิดลูกกเพิ่นเริ่มเป็นแต่ว่ายังเอาลูกเติมอีกสี่คนเป็นห้าคนแต่ว่าลูกเพิ่นนเสียชีวิตแล้วคนหนึ่งยังจะสี่คนหอยมโดยโดยโดยโเ คือครอบครัวไอ้เพื่อนกันขาดเขินเนาะไอ้เนาะโอ้ขาดเขินเมือกี้เขาแรงชื่อเขาเล่นเขาง่ายแล้วอืมอืมตัวง่ายเลยมุดหนึ่กระหาพักหายานั่นแหละไอ้ชื่อเขาชื่อน้ำซิ่งอืมนั่นแหละสมุนเอา้ชื่อท้ามุดในบ้านในบ้านเพื่อนกันแบบว่าขึ้นบัญชีเฮาเป็นเพื่อนที่ว่าอันยกเว้นอยู่บ่ มันนั่งก็เือก uh, ับไปถ่ายไปอันนั้นแล้วเมอนถกเหมืนท้งเืองนลวพันมันยิงนะคลงคลงคนใเชันดยโดยเดยชาวโนี่แล้วนก็สอยเลือย่เนาะเชันชาวโลกกับเราเด็กน้อยนั่นนะกระเป๋าเป้โอ้เสดายเนาะเากระเป๋าเอากระเป๋ามามีกระเป๋านังเฮียนอยู่ ขามันชาโลนั่นืเขาวชอโลกินนขปอือออเนั่นนั่นแหละเด้อไอเด้อขอบใจขอบใจโดยนั่น่นเว่าวาัวา่เามาาวบ้านในบานนะโดยแม่ถือความร้อนว่าวจาก้น่นสมก็ชีวิตคนหอก็ต่างกันนะมัน ในเมื่อเป็นคู่ชีวิตกันแล้วเนาะตึงว่าจะเป็นอะไรก็ต้องได้เบิ่งกันเนาะคือคือออ้เพื่อนแหละเมียเพื่อนค่คือเสมอนี่ก็เป็นแบบเป็นเส้นสักงอกงแง่งแงกอยู่นะตั้งแต่ลูกคนที่ิจจนลูกคนที่ห้าก็เป็นอะไรก็จาเป็นต้องได้เบิ่งกันเพราะว่าเราได้เป็นเลือกที่จะใช้ชีวิตร่วมกันแล้วนะเราต้องได้เบิ่งกันจนสุดกกสุดปลายเนาะสิดปะสิดทิ่มก็บอเป็น เพราะว่าตอนที่ยังแข็งแหงอยู่เฮากะฮักแพงกันเนาะในเมื่อเป็นจังซีแล้วกะต้องได้สู้ไปน้ากันจนวินาทีสุดท้ายของชีวิตคนแล้วนะทผัผสมชมเนาะเป็นก,กำลังใจให้อายเพื่อนเดี๋ยวบัตรค้ำจะพาทนาผสมชมเลาะบ้านนาเทิดอีกเนาะเบิ่งบ้านที่เก่าแก่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดเลยเนาะอยู่ในของเขตเมืองยมราชน,นี่เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ่งบ้านเาือนเริ่มต้นกะ เป็นวิถีชีวิตแท้เลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวติดตามไปนํากัน